แกคือแบบแม่ดึงผมรุนแรงมาก ขี้ฟ้องจริง ว่าเล็กแบ่งเองไม่ได้อะ คนกินทีนะ อืม กระเด็น ผมตาวางให้ อันนี้ว่าทุกคนวันนี้เราพาแม่มากินโอจูไม่ใช่โอปาจูเออที่แถวบ้านนะคะ เพราะว่าเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานเล็กไม่ได้พาแม่ไปด้วยไปเที่ยวอะไรเงี้ยเออก็เลยวันนี้เล็กจะพาแม่มากินนั่นเองอะทุกคน ตอนนี้เราเขารับออเดอร์อยู่นะคะ
เป็น Summer Sensation นะ เป็นถ้าจะเป็น recommend จะเป็นพวกเอ่ออะโวคาโดสตรอเบอรี่
เรียบร้อยทุกคน รอนะคะ แม่ แม่เขินหรือเปล่า อันยังอะเซย
អញញ៉ាំត្រីប្រមុន
อืม
ឡាយខ្លាំងជាងសាច់ទៀតហ៎នេះត្រីប្រមុននោះឯងនេះប្រមុននេះ។